ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ปิ๊งจะมาทำเป็น how to be the best version or the better person of yourself นะคะ ก็อยากจะมาแชร์วิธีการดูแลตัวเองของปิ๊งนะคะ ที่ปิ๊งได้ list มาด้วยจากปีที่แล้วนะคะ มีเรื่องไหนบ้างที่ปิ๊งก็อยากจะปรับเปลี่ยน ของการดูแลผิว การดูแลหุ่น แล้วก็ที่ปิ๊งเอามาฝากกับทุกคนเนี่ยไม่ได้บอกนะว่าอันนี้เป็นวิธีที่แบบเฮ้ยถูกต้องทุกคนต้องทำตามแบบนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นอะไรที่ปิ๊งทำจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคืออยากถ่ายเก็บไว้ให้ตัวเองดูนะคะ ในอนาคตว่าแบบเฮ้ยตอนนั้นของต้นปีเนี่ยปิ๊งเป็นยังไงบ้าง แล้วปิ๊งก็สามารถทำสิ่งที่ปิ๊งอยากปรับปรุงตัวเองเนี่ยได้ไหมในระยะยาวนะคะ
ที่เรานอนเนี่ยมันเป็นเวลาที่ร่างกายของเราได้พักผ่อนจริงๆ และถ้าเรานอนพอวันต่อมาเราก็จะสามารถทำทุกอย่างได้อย่างเต็มที่เลย ของปิ๊งเนี่ยก็จะนอนให้ได้ไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมงนะคะ และทุกเช้าปิ๊งจะเปิดเป็นพอดแคสต์นะคะ แล้วก็เริ่มทำรูทีนของตัวเอง
แปดครับ
ก็จะดื่มน้ำแล้วก็กินวิตามินต่างๆ
สถาปนาจักรวรรดิเยรูซาเล็มที่มีชื่อว่าเรกนุมเพียโรโซลินิมิตานุมเป็นกลายมาเป็นกษัตริย์แห่งเยรูซาเล็มที่มีสถานภาพเป็นเจ้าแห่งรัฐได้ที่มีชื่อว่าบาลวินเจ้าแห่งรัฐครูเสดในที่สุด มีการใช้สัญลักษณ์ที่เรียกกันว่าไม้กางเขนเยรูซาเล็มหรือว่าเยรูซาเล็มจากโรมันคาทอลิกก็หลังจากที่มันก็ยังเป็นข่าวดีสำหรับชาวคริสเตียนยุโรปนะครับแสวงบุญ ดังนั้นเมื่อพวกเขาตระหนักว่าชาวคริสเตียนจากยุโรปเล่นแรงขนาดนี้ พวกเขาจึงได้มีการเริ่มสำคัญของฝ่ายซึ่งต้องบอกว่านักวิจารณ์ภาพยนตร์
จากนั้นนะคะปิ๊งก็จะทำความสะอาดห้อง และตรงนี้เนี่ยปิ๊งจะยังไม่เล่นโทรศัพท์เลยจนกว่าที่ปิ๊งจะทำทุกอย่างให้เสร็จก่อน
มาสวิน เชียวในปีหนึ่ง สงครามครั้งสำคัญคือสี่กรกฎาคมสองคน
ให้ปิ๊งได้ใช้เวลากับตัวเองก่อน
ไม่ว่าจะเป็นการบันทึก
แล้วก็เพื่อที่ตอนเช้าของเราเนี่ยจะได้มีแต่อะไรที่
หรือฝ่ายอิสลามก็ตาม
positive นะคะ
ปรากฏแล้วเบเลียนกลับไปตีเหล็กก่อนที่จะพบกับ
เพิ่งตื่นนะคะ แต่ว่าหน้าเต็มมากเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปอีเวนต์มา มันเป็นแบบค็อกเทลปาร์ตี้อะทุกคน แล้วปิ๊งก็คือมีการดื่มอะไรนี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปต่อกันด้วย แล้วกลับมาก็คือแบบนอนเลยไม่ได้ล้างหน้า อันนี้ไม่ดีเลยนะทุกคนห้ามทำไม่งั้นเนี่ยสิวอุดตันจะขึ้นนะคะ ปิ๊งจะใช้เป็น cleansing balm นะคะ เพราะว่า ช่วยถนอมหน้าด้วย ปิงใช้เปลืองมากเลยนะ แบบ เยอะมาก คือเมื่อวานนี้ที่ปิงไปอีเวนต์มานะคะ สนุกมากเลยทุกคน แล้วก็ enjoy แบบมันสนุกกว่าที่ปิงคิดอะ ชึบ <coughs> สิวขึ้นแล้วทุกคนแล้วปิงก็เผลอแบบบีบไปแล้วนะคะ มีแดงๆตรงนี้เลยแล้วก็นี่มีรอยเก่านะคะมาล้างหน้านะคะ ปิงใช้เป็น มันจะหมดแล้วนะทุกคนแบบเหลือนิดเดียวเองอะปิงเพิ่งมาลองใช้นะคะแล้วแบบดีมากเลยอะ หมดแล้ว ที่ปิงชอบเป็นเพราะมันจะช่วยลดพวกสิวอุดตันนะคะ แล้วก็พวกผดอะไรแบบนี้ เรียบร้อย อันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องสกินแคร์นะคะ ที่ปิงใช้ในตอนนี้ อย่างที่ทุกคนเห็นผิวปิงตอนนี้คือก็ไม่ได้มีสิวขึ้นแล้วนะคะ อาจจะมีบ้างนิดหน่อยๆว่าก็จะมีรอยอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ที่เกิดจากการที่ปิงแกะนั่นเอง ปิงก็เลยอยากจะมาอัปเดตกับทุกคน เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ปิง struggle กับสิวอุดตันหนักมาก เดี๋ยวจะหารูปขึ้นมาให้ดูนะคะว่าสิวคือเยอะจริงๆ แล้วแบบตอนนี้ก็คือจับไปก็คือหน้าแบบว่าไม่มีพวกสิวอุดตันแล้วนะคะ สกินแคร์ที่ปิงมีคือน้อยมากเลยนะ เพราะว่าทุกตัวคือใช้จริงๆนะคะ เราจะมาเอ่อเริ่มแรกใช่ไหมคือปิงก็ทาเป็นลิปมันไปก่อนแล้วนะคะ อันนี้ก็ดีมากเลยนะ คือทาแล้วมันจะมีสีแบบแดงๆนิดนึงนะคะทำให้ปากแบบชุ่มชื้นมาก ใครไม่ชอบความหนึบๆอ่ะก็ไม่แนะนำตัวนี้นะ แต่ว่าปิงก็คือชอบมากทุกคนดูหลอดมันแบบ หมดแล้วว่า อันนี้คือแล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าจะใช้ของอะไรก็ได้ เพราะว่าที่ปิงฉีดอะเพื่อที่ว่าอยากให้ผิวเราเตรียมพร้อมกับการรับสกินแคร์เฉยๆนะคะ แล้วก็มาต่อในตัวนี้ที่ปิงอยากแนะนำกับทุกคนเลยนี่นะคะนี่รู้สึกว่าที่ผิวปิงอะดีขึ้นแล้วก็สิวอุดตันหายอะเป็นเพราะว่าปิงใช้ตัวนี้เลย อันนี้คือเป็น Serum ที่แบบปิงต้องใช้ทุกวันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนกลางคืนนะคะ ของ LarochePosay นะคะ เป็น Effaclar Serum นะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของพวกสิวอุดตัน สิวอักเสบ จะช่วยแบบสลายสิวอุดตันต่างๆได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยลดปัญหาที่สิวเราเกิดขึ้นซ้ำด้วย จะมี แอล เอช เอ นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการผลัดรอยสิวด้วย คือคนที่แบบว่าเป็นรอยมีรอยสิวต่างๆเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้ แล้วก็ที่สามารถช่วยสลายพวกสิวอุดตันได้นะคะ เพราะว่าใน Serum เนี่ยมีตัวที่ชื่อว่า salicylic acid นะคะทำให้สิวอุดตันต่างๆ หรือว่าสิวต่างๆที่จะเกิดขึ้นอ่ะ มันแบบสลายไปก่อน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะที่แบบว่าปิงรู้สึกว่ามันเป็น special แล้วก็ดีมากคือเขามีตัว glycolic acid นะคะจะช่วยยั้งไม่ให้สิวอะมันปะทุได้ในอนาคตอะ Laroche-Posay อะคือปิงใช้จริงจังอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่าตัวโฟมล้างหน้านะคะปิงก็ใช้อันนี้นะคะเป็น Laroche-Posay เหมือนกันขวดเก่า อันนี้คือขวดใหม่นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยปิงอาจจะชอบใช้ตอนกลางคืนนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือกันแดด คือปิงต้องทากันแดดทุกวันถึงแม้วันนั้นปิงจะไม่แต่งหน้าเลยนะคะ คือสกินแคร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้านิดนึง ตรงนี้ก็คือแดงมาก อย่ากดสิวนะทุกคน มันจะแดงแล้วมันก็จะเป็นรอย ปิงก็ใช้พัฟ ครีม blush นะคะ blush ที่แบบสีไม่ต้องเข้มมากนะคะ มันก็จะดูธรรมชาติดีนะคะ แล้วก็เหมือนเลือดฝาดอะไรเรียบร้อย มาแล้วนะคะ เป็นร้านข้าวมันไก่ที่อร่อยมาก แบบปิงว่าอร่อยที่สุดแล้วอะ่ะ แล้วก็คนสั่งให้ วันเนี้ยปิงบอกแล้วใช่ไหมคือปิงไปอีเวนต์มานะคะ แล้วก็คือคือปิงไปอีเวนต์มาแล้วแบบปิงเป็นไรไม่รู้อะคือปิงจะตื่นเช้าเพื่อที่ว่าจะมากินข้าวทุกคนเออจริงๆแบบไม่ได้ไม่ได้ตื่นเช้า เพราะว่าอันนี้หรอกแต่ว่าเฮ้ยเขาแน่นจังอะมัดเหมือนเขาแบบไม่อยากให้ปิงแกะแล้วอะมีน้ำส้มนะคะ thank you แล้วก็มีข้าวมันไก่ทอด ว้าวเฮ้ยสั่งน้ำจิ้มให้เพิ่มด้วยขอบคุณนะคะอืมคือปิงอะชอบกินข้าวมันไก่ทอด แต่ว่าเป็นน้ำจิ้มของข้าวมันไก่ต้มอืมน่ารักจังเลยอะแล้วก็อันนี้นะคะข้าวมันไก่ทอด ทุกคนดูข้าวดิแบบสีมันแบบอร่อยมาก ช้อนพร้อมแล้วเฮ้ยชานี่ นี่เพื่อเพื่อความสวยงาม แต่ไม่กินนะ นี่นะคะ จัน ขอบคุณนะคะสำหรับข้าวมันไก่ทอด แบบพิเศษ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วย น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ
ทานข้าวเสร็จแล้วเนี่ยปิงก็จะมานั่งเคลียร์งานต่างๆ แล้วก็ตอบแชทลูกค้านะคะ อย่างวันนี้ปิงต้องโพสต์รูปที่ปิงไปอีเวนต์เมื่อวาน ก็เลยนั่งเลือกรูปแต่งรูปนะคะ แล้วก็เช็ค ไอ จี ต่างๆไปด้วย
มาเลือกรูป นี่ นี่ อ้าชอบมากเลยอ่ะ
คือปิ๊งอะยังไม่เคยเขียน goals หรือว่า New Year Resolution ของตัวเองเลยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากที่จะมาลองเขียนดูว่า เออเนี่ยปิ๊งอะอยากได้อะไรบ้าง แล้วปิ๊งอะอยากที่จะเป็นยังไงบ้างในปีนี้นะคะ เนี่ยพอเขียนเนี่ยปิ๊งก็ได้ใช้เวลากับตัวเองเยอะมาก แล้วก็ได้คิด flashback ไปด้วยนะคะ ในปีที่ผ่านมาว่ามีอะไรบ้างที่เราอยากจะแก้ไข รู้สึกดีมากเลยที่แบบได้เขียนออกมา
อันนี้นะคะก็เป็นปิงทำเป็น สองพันยี่สิบสี่ New Year Resolution นะคะ เพื่อที่จะ คือที่ปิงเขียนน่ะจะได้เราจะได้เห็นบ่อยๆ แล้วก็ระหว่างที่เขียนมันจะได้แบบว่าคิดไปด้วยนะคะ ก็เลยลอง list ดูว่าแบบปีนี้ปิงอยากทำอะไรบ้าง แล้วก็มีเป้าหมายอะไรบ้างนะคะ ที่แบบว่า อยากทำให้ได้ในปีนี้ ก็เดี๋ยวปิงจะบอกแบบนิดหน่อยแล้วกันนะคะ แต่ไม่บอกหมดนะ เพราะเขินแบบ คือว่าอันแรกนะคะปิงบอกว่าจะออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ก็คือสามครั้งต่ออาทิตย์นะคะ แล้วก็ต่อมาเลยก็คือ กินให้ดีขึ้น ใช่ก็คือแบบว่าจะมาใส่ใจในเรื่องการกินมากขึ้นนะคะ เที่ยวให้น้อยลง หมายถึงเที่ยวกลางคืนนะคะ เพราะว่าเดือนหนึ่งครั้งเดียวพอ บอกแค่นี้พอ จันปิดละ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพอสิ้นปีนี้อ่ะ ปิ๊งทำไปได้กี่ข้อ
ปิงอะเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่สนุกแล้วก็เหนื่อย แต่ก็อยากมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วนี่คือไม่สบายบ่อยมาก เลยเปิดใจลองทำหลายๆอย่างดู คือไม่ว่าจะเป็นพิลาทิส ต่อยมวย หรือว่าเต้นซุมบ้า cardio ต่างๆ ก็ได้รู้ว่าจริงๆมันมีหลายอย่างเลยนะ ที่เราสามารถทำได้แล้วก็ enjoy ด้วย อาทิตย์หนึ่งอาจจะออกกำลังกายประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วก็ไม่ได้ strict อะไรเลยนะคะ ขอแค่ให้เราได้เสียเหงื่อแล้วก็ได้ออกกำลังกาย
Till summer ends. The best way to spend a day in it when you're only making ten bucks every sixty minutes. Let's clock out, you and me, wander around West County. Take my hand, shop and see. Only get paid hourly. We can carpool, I can drive. Listening to Jackson five. We can make it, we'll survive. Though we might be sleep deprived. Employee discounts will be our call. When we make our money and spend it all. Since we're working.
โอ้ยจะหมดแล้ว
และทุกคืนก่อนนอนปิงก็จะให้เวลากับตัวเองได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ไม่ว่าจะดูซีรีส์ดู YouTube อะไรก็ได้เลย เหมือนเป็นการให้รางวัลกับตัวเอง เพื่อที่ว่าพรุ่งนี้เราก็จะเอาใหม่อีกครั้งนะคะ ของปิงอะเวลาดูซีรีส์อะปิงก็ชอบทาครีมมาร์กหน้านะคะ พอดูจบอย่างเงี้ยเราก็จะได้นอนเลย เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวปิงก็จะขอไปนอนก่อนนะคะ แล้วไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย